สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robots ฮะคลิปนี้ผมจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีครับผม นะที่ได้รับวัชระนะครับผม อาจจะมาช้าสักหน่อยแต่เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับID ของเพื่อนๆนั้นผมได้ส่งให้กับทาง GM ไปเรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การมาประกาศรายชื่อให้เพื่อนรับทราบครับว่า มีใครบ้างที่ได้เท่านั้นเองนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเล่นหุ่นตัวหนึ่งครับผมเจ้า Rayker ฮะ บอกได้เลยว่าเจ้า Rayker นั้นเป็นหุ่นยนต์ที่น่าเล่นอีกหนึ่งตัวฮะเป็นสายแมงมุมครับนะความสามารถของมันก็คือสามารถยิงครับ ไปเนี่ยยิงความสามารถพิเศษไปในระยะ 600 เมตรเลยนะเพื่อที่จะไปสร้าง damage และยังไม่พอฮะจุดเด่นเลยคือไปลด damage ของ ศัตรูที่โดนยิงครับมันยิงได้ทั้งหมดถึง3ครั้งเลยทีเดียว5ลูก3ครั้งครับยิงแบบนี้ครับจิ้ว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 แบบนี้ฮะ นี่ครับ เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามกันเลยทีเดียวนะครับสามารถอัปเดตมาเล่น สามารถอัปเกรดนะครับมาเล่นกันได้ครับยาวๆนะครับสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ๆแล้วมีหุ่นตัวนี้นี่ครับ1คิวฮะ จุดสำคัญเลยก็คือ เจ้าตัวนี้นอกจากมีความสามารถที่โดดเด่นแล้วยังไม่พอฮะมันยังมีความว่องไวที่ใช้ได้เลยครับเลือดเนี่ยไม่ได้น้อย จนเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมนำมาเล่นนั้นมันอยู่แค่เลเวล9เท่านั้นนะครับเลเวล9ถึงเลเวล10นะครับ ผมไม่ได้เอาหุ่น mark มาเล่นนะครับทุกคน นะครับเพื่อให้อยู่ในโลกของความเป็นจริงครับไม่ได้เอาหุ่นที่เป็น mark แล้วมาโชว์หรือว่าอะไรไม่ใช่ครับ แต่อาจจะติดปืนดีหน่อยครับเพื่อให้มันอยู่ได้นะ นั่นก็คือหมายความว่าผมเล่นเป็น guideline ครับผม ก็คือเล่นเหมือนกับว่าเป็นแนวคิดนะฮะให้เพื่อนได้รับชมผมนี่ฮะไล่ยิงแบบ ได้นะครับเรียกได้ว่ามีทั้งความไวนะครับแล้วก็ติดปืนหนักถึง1กระบอกแล้วก็ปืนเล็กอีก2กระบอกครับ ก็ทำให้ค่อนข้างจะมี damage ฮะ การจะหลบจะหนีครับค่อนข้างว่องไวครับนี่อุ้ยตัวนี้ยิงไม่โดนครับถ้ายิงความสามารถโดนเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะลดความเขาเรียกว่าลด damage คู่ต่อสู้ถึง 75% กันเลยทีเดียว เราก็จะโดนยิงเบาขึ้นนะครับ ประมาณนั้นครับสำหรับเจ้า Rayker ก็เล่นเป็นแนวคิดครับนะไล่ยิงแบบนี้ฮะ ยิงเลยครับผมโอ้โหไม่ได้ kill ฮะ นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นหุ่นอีกหนึ่งตัวครับที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ ในการเล่นนะครับหรือเมื่อเจอมันในสนามรบก็ อาจจะสร้างความปั่นป่วนได้อย่างหนักครับเพราะมันยิงความสามารถใส่เราเนี่ย ทำให้ปืนของเรานั้นเบาลงไปมากๆเลยนะครับยิงโดนหลายลูกเนี่ย damage มันแรงนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ จะมาเล่นเป็น guideline เพื่อได้รับชมกันครับว่ามันก็เล่นได้นะตอนนี้ลีกที่ผมอยู่ก็คือ ลีกหัวหมาป่านะทุกคน Master นั่นเองครับอุ้ยจังหวะนี้ถอยหลังชนฝาเลยครับต้องออกจากหน้าหน่อยมองไม่เห็นจอครับ เลือดก็เหลือน้อยแล้วนะ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็มันเล่นแล้วก็ช่วยเพื่อนได้อย่างดีนะฮะเป็นแนวสนับสนุนแล้วก็สามารถคิวได้ครับ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่สามารถปรับแต่งได้กับปืนหลายอย่างฮะ เพราะว่าความสามารถของมันนั้น600 เมตรโอเคสำหรับเจ้า Rayker ก็จบไปครับเดี๋ยวไปดูการประกาศรายชื่อกันดีกว่าฮะตอนนี้เข้ามาสู่เว็บไซต์การประกาศรายชื่อของผม นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปครับ อึบได้ไปแล้วครับคนแรกครับคุณลองหวงครับ ชื่ออาจจะแปลกๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เป็นเพราะ Google นะครับผมใช้ Google ในการแปลนะครับบางทีมันก็แปลออกมา จากภาษานู้นภาษานี้มันเป็นภาษาไทยนะครับก็เลยอาจจะทำให้ดูแปลงๆไปหน่อย อะไรประมาณนี้ครับ โอเคฮะ ปุ๊บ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 คนที่สองครับ คุณโจ๊กเกอร์ครับ ใช่ไหมผมอ่านถูกใช่ป่ะ คุณโจ๊กเกอร์ครับโปลิสนะครับอิลิส โปลิสอิลิสนะครับ โชคดีนะครับอันเนี้ย translate เห็นครับนะ ลักษณะนี้ครับน่าจะเป็น translate นะครับ แปลงมานะครับคอมเมนต์ก็เลยจะดูแปลกๆก็ขอแสดงความยินดีด้วยฮะกับผู้โชคดีนะครับจะได้มีปืนดีๆไปใช้กันนะครับผม ไปเราไปดูคนที่3ฮะ มีค้างนิดนึงนะมีกระตุกมีอะไรหน่อยๆแต่ก็ได้มาแล้วครับ คุณเก่งจังหูแน่เก่งจังหูครับ ขอลุ้นด้วยคนครับ ได้แล้วนะครับผมก็เป็นคนไทยแน่นอนนะลักษณะนี้ นะครับถ้าคอมเมนต์มาลักษณะนี้นี่คนไทยแน่นอนนะเพราะ โอเคครับจะถือยังดีฮะยังมีคนไทยติดขึ้นมาบ้างนะครับ ผมละกลัวจริงๆเลยเวลาที่แจกรางวัลแล้วแบบไม่มีคนไทยติดมาเลยเนี่ยแหมไม่รู้ว่าจะออกมาลักษณะไหนเลยนะ นี่ครับ คุณไอคอนครับนี่เฮ้ยไอคอนนี่ก็น่าจะเป็นคนไทย นะครับคอมเมนต์มาแบบนี้นะครับเขาขอบคุณมาด้วยก็ขอบคุณนะครับมันเป็นที่ดวงนะอันนี้น้องได้ก็ได้ไปนะครับ รูปโปรไฟล์เป็นสิงโตนะใช่ไหมสิงโตหรือเสือ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันครับผมจับกันด้วยความรวดเร็วนะจะได้ไม่เสียเวลาครับช้าแล้วยังเสียเวลาอีกเนี่ยเดี๋ยวโดนบ่นนะ คุณพิกวัตรครับนี่ฮะ คุณพิกวัตรก็เท่ากับว่าคลิปนี้นี่ได้คนไทยถึง3คนเลยนะพิกวัตร นะครับ เขาแปลมาแบบนี้นะทุกคนผมก็ต้องขออภัยนะเนี่ยครับพิกวัตร ลอดสี โอเคฮะ ก็เป็นผู้โชคดีคนสุดท้ายของเรากันแล้วนะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับผมว่าผมได้ส่ง ID ไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมได้ประกาศรายชื่อช้าไปนิดนึง เท่านั้นเองนะ ก็ ขอแสดงความยินดีครับสำหรับผู้โชคดี มา เดี๋ยวก็จะเป็นช่วงท้ายคลิปครับนะ ผมก็จะขึ้นภาพเจ้า Rayker ไว้ให้เพื่อนได้รับชมกันนะ แล้วก็ล่ำลากันไปครับ สำหรับการเล่นเกมนั้นนะครับ จุดหลักๆเลยนะครับ ง่ายๆครับ ถ้าเพื่อนๆมีหุ่นไม่ดี ก็เน้นไปที่ปืนแรงฮะ ต่อให้หุ่นดีเพียงใดนะครับ ปืนไม่แรงก็ใช้การไม่ได้ครับนะ ถ้าปืนแรงครับ ไม่ว่าจะเป็นปืน tier ไหน มันก็ต้องย่อมดีกว่านะครับ ปืนที่มีเลเวลต่ำนะครับผม อย่างที่ผมเล่นเนี่ยหุ่นเลเวล9เลเวล10 แต่ถ้ามีปืนแรงใช้ มันก็ยังพอเล่นได้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับเราด้วยนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราก็อยากเล่นหุ่นที่หลากหลายจริงป่ะนะครับ การเล่นเกมนั้นมีความสนุกแตกต่างกันไปของแต่ละคนครับ โอเคครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ